สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูแววอีกแล้วนะคะ ค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะคุณครูแววนะคะจะมาสอนหน่วยการเรียนรู้หน่วยวันแม่แห่งชาตินะคะ ค่ะเด็กๆคะเด็กๆได้ร้องเพลงอิ่มอุ่นและเคลื่อนไหวประกอบเพลงไปกับครูจ๋าแล้วใช่ไหมคะเป็นไงกันบ้างคะ สนุกไหมคะ และร้องเพลงเพราะกันไหมเอ่ย ค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูแววนะคะมีคำกลอนสุขสันต์วันแม่มาให้เด็กๆได้ท่องกันด้วยนะคะ รอบแรกนะคะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะท่องให้เด็กฟังก่อนนะคะทีละวรรคส่วนรอบที่สองเราก็จะมา ท่องพร้อมกันนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ คำกลอนสุขสันต์วันแม่ มะลิหอมน้อมวางบนหน้าตัก กลุ่นกลิ่นรักบริสุทธิ์ผุดผ่องใส แทนทุกถ้อยทุกคำร้อยจากใจ เป็นมาลัยกับแม่พร้อมน้อมบูชา ค่ะรอบที่สองพร้อมกันนะคะ คำกรสุขสันต์วันแม่ มะลิหอมน้อมวางบนหน้าตัก กรุ่นกลิ่นรักบริสุทธิ์ผุดผ่องใส แทนทุกถ้อยทุกคำร้อยจากใจ เป็นมาลัยกับแม่พร้อมน้อมบูชา ค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะคุณครูนะคะมีใบงาน ใบงานที่หนึ่งของวันจันทร์นะคะ ให้เด็กนะคะหยิบใบงานขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะใบงานของเรานะคะ ใบงานที่หนึ่ง แบบเสริมประสบการณ์หน่วยวันแม่แห่งชาติค่ะ เรามาเริ่มทำใบงานกันเลยค่ะ ค่ะอันดับแรกนะคะ เด็กๆจะต้องเขียนชื่อตนเองนะคะ ชื่อนามสกุล อยู่ชั้นอนุบาลปีที่อะไรสัญลักษณ์ก็จะมีอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ ค่ะเด็กๆคะมาดูโต๊ะคำสั่งนะคะเขาให้ทำอะไรนะคะ สนทนาเกี่ยวกับภาพแล้วระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ มาดูตรงนี้นะคะ สิ่งที่แม่ทำให้กับเราเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ค่ะมาดูภาพที่หนึ่งนะคะ แม่ตั้งท้องเรามาเก้าเดือนค่ะ ภาพที่สองนะคะ แม่ให้นมลูก ภาพที่สามนะคะ แม่อาบน้ำให้กับลูก ภาพที่สี่นะคะ เมื่อลูกโตมาแม่ไปส่งลูกที่โรงเรียน ภาพที่ห้านะคะ แม่ป้อนข้าวลูก ภาพที่หกนะคะ แม่พาลูกไปเล่น ค่ะเด็กๆได้รู้แล้วใช่ไหมคะแต่ละรูปภาพว่าแม่ทำอะไรให้กับเราบ้าง และให้เด็กนะคะระบายสีภาพให้สวยงาม แต่ต้องให้สวยกว่าของคุณครูนะคะ ค่ะมาดูตัวอย่างของคุณครูเลยค่ะ นี่ค่ะเด็กๆคุณครูนะคะได้ระบายสีภาพ เสร็จแล้วนะคะ อย่างที่ครูบอกนะคะ ให้เด็กนะคะ ระบายสีภาพให้สวยกว่าคุณครูเลยเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งผลงานให้ครูจ๋าดูด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะคุณครูแววนะคะ ขอจบกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้นะคะ และไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ